เคล็ดลับในการปลูกต้นไม้ให้รากเดินเร็วและดินสมบูรณ์นะครับผม ผมใช้กัปตันไมคอซ่า แล้วก็ ฮิวมิก นะครับผม กัปตันไมคอซ่านะครับผมก็จะช่วยในการเพิ่มพื้นที่ผิวรากนะครับผมฮิวมิกนะครับผมเป็นตัวที่จะ ปรับความเป็นกรดในดิน แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุนะครับผมก็จะเพิ่มความสมบูรณ์ให้แก่ดินเรานะครับผม วิธีใช้งานนะครับผม ผมก็จะใช้ ไมคอร์ไรซ่านะครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะในการรองก้นหลุมนะครับ ดินให้ถึงดินเดิมนะครับผม หลังจากที่เราปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ปักหลักมัดเชือกนะครับผม ป้องกันรากสะเทือนนะครับผมเราก็จะ ผสมฮิวมิกกับน้ำนะครับผม ราดบริเวณหลุมปลูกให้ชุ่มๆเลยนะครับผม อาจจะใช้งานนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ อ่าสิบลิตรนะครับผม ถ้าชอบคลิปดีๆสาระการเกษตรนะครับฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับ